อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
ลูกหนังที่ไม่เคยง่ายกับเบนไวท์ นี่คือฤดูกาลที่สองกับอาร์เซนอลสำหรับเบนไวท์กองหลังวัย ยี่สิบสี่ ปี หลังย้ายมาจากไบรตันมาร่วมทัพไอ้ปืนใหญ่ในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับก้าวมาเป็นแกนหลักของทีมเป็นผลสำเร็จ อย่างไรก็ตามกว่าที่ไวท์จะก้าวมาเล่นให้กับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอล พ่วงในการติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ เขาจะต้องผ่านอะไรมาอย่างมากมายทั้งการเล่นแบบยืมตัวกับสโมสรในลีกระดับล่าง ตั้งแต่เดอะแชมเปี้ยนชิพ ลีกวันและลีกทู เราลองย้อนไปดูเส้นทางลูกหนังของเขากันหน่อย ไม่แน่ เราอาจได้รับแรงบันดาลใจบางอย่างกลับออกมาก็เป็นได้ แม่โทรหาหลายสโมสรเพื่อขอให้ผมไปทดสอบฝีเท้า เบนไวท์ออกมาย้อนความทรงจำตอนถูกเซาท์แฮมป์ตันตัดทิ้งจากทีมชุดเยาวชนในวัยเพียง สิบหก ปี ทำให้เขาต้องเจอกับการตัดสินใจครั้งสำคัญ ว่าอยากจะเล่นฟุตบอลต่อไป หรือควรหยุดความฝันเอาไว้เพียงเท่านี้ ผมไม่เคยมีความคิดที่จะเลิกเล่นฟุตบอลเลย มันเป็นความหลงใหลของผมเสมอมา เขาบอกถึงคำตอบที่ซ่อนอยู่ในใจ ในวันที่ผมโดนเซาท์แฮมป์ตันตัดออกจากทีมเยาวชน ผมมีโอกาสคุยกับแม่ ท่านถามมาคำหนึ่งว่า ลูกยังอยากเป็นนักฟุตบอลไหม ผมอยากเป็นครับแม่ หลังจากนั้นแม่ก็ตัดสินใจโทรศัพท์ไปยังสโมสรต่างๆ ท่านพยายามพาผมไปทดสอบฝีเท้ากับหลายทีม ผลสุดท้ายไบรตันคือสโมสรที่ตอบรับ พร้อมกับอ้าแขนรับเข้าสู่ระบบอะคาเดมี่ ที่ไบรตันสามารถก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ในวัยเพียงแค่ สิบแปด ปี อย่างไรก็ตามเขาก็เหมือนกับดาวรุ่งส่วนใหญ่ ที่ต้องถูกส่งไปให้ทีมอื่นยืมตัว เพื่อเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ นิวพอร์ตเคาน์ตี้ในระดับลีกทู ปีเตอร์บอลโลในลีกวัน และลีดยูไนเต็ดในเดอะแชมเปี้ยนชิพ คือเวทีที่เขาลงไปเพาะบ่มฝีเท้า ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในชีวิต ในฐานะนักเตะตัวหลักของไบรตัน พร้อมทำผลงานอย่างน่าประทับใจ จนคว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสร รางวัลแห่งความพยายามเหล่านั้นเอง ทำให้เขาถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ทั้งที่ไม่เคยผ่านการลงเล่นให้กับสิงโตคำรามจูเนียร์ในระดับไหนเลย กระทั่งถูกตัดตัวออกจากทีมชาติเข้ามาทักทายอีกครั้ง เมื่อเขาจะต้องถูกตัดออกจากทีมชุดลุยยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้าย อย่างไรก็ตาม โชคชะตาก็นำพาให้เจ้าตัวคว้าตั๋วใบสุดท้ายออกเดินทางไปลุยยูโร สองพันยี่สิบ เป็นผลสำเร็จ เมื่อมีเพื่อนร่วมทีมคนอื่นถอนตัวจากอาการบาดเจ็บ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของพ่อแม่อย่างแท้จริง ผมไม่สามารถมายืนตรงจุดนี้ได้อย่างแน่นอน หากไม่ได้รับการช่วยเหลือจากพวกท่าน หลังจากที่ผมมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ ผมรีบโทรกลับไปหาแม่ทันที ท่านร้องไห้ออกมาด้วย เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อ ส่วนตัวผมก็ร้องไห้เหมือนกัน แทบไม่อยากจะเชื่อเลย เขากล่าวทิ้งท้าย นี่คือเรื่องราวของเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ก้าวมาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ และได้สัมผัสทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์เป็นครั้งแรกในชีวิต ทั้งนี้เมื่อ แปด ปีที่แล้ว เขายังถูกลอยแพออกจากทีมชุดเยาวชน จนคุณแม่ต้องติดต่อไปยังสโมสรต่างๆ เพื่อขอร้องให้รับลูกชายคนนี้เข้าร่วมทีมอยู่เลย แฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ ออกมายกย่องผลงานที่น่าเหลือเชื่อของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอด นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ หัวหอกนอร์เวย์เป็นส่วนสำคัญต่อผลงานของเรือใบในฤดูกาลนี้ โดยทำไปแล้ว สิบสี่ ประตู จากการลงสนาม สิบ นัด และนำดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกด้วยการทำไป สิบเอ็ด ประตูจาก เจ็ด นัด รวมถึงแฮตทริกในเกมพบกับพาเลซและฟอเรสต์ ส่วนเคนเองก็ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้อย่างแข็งแกร่งเช่นกัน โดยทำไป หก ประตูจาก เจ็ด เกมลีก ให้กับสเปอร์ในซีซั่นนี้ เท่ากับอเล็กซานเดอร์มิโตวิชของฟูแล่ม กัปตันทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปี กล่าวถึงหัวหอกตัวใหม่ของซิตี้ ในขณะที่เขาก็พูดถึงฟอร์มอันแข็งแกร่งของตัวเองในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมาเช่นกัน กับพรีเมียร์ลีกเมื่อคุณเผชิญหน้ากับกองหน้าที่เก่งที่สุด มันจะผลักดันให้ผู้เล่นทุกคนรอบตัวดีขึ้น